สวัสดีค่ะ พี่ศรีรัตน์นะเพื่อนๆมาค่ะ มาตัดแต่งมะเขือกันเนาะเพื่อนๆ <coughs> พออากาศร้อนมานะเพื่อนๆนะ เพื่อนๆก็จะเห็นแล้วเนาะว่า ไอ้ต้นมะเขือเนาะต้นมะเขือ ใบมันก็จะออก สีน้ำตาล นะเป็นจุดเป็นจุดนะ ก็จะเป็นแบบ นี่ อันนี้มันก็จะเป็นโรคของมะเขือเขาแหละนะเพื่อนๆนะ ก็เป็น ปกติ นะปกติของต้นมะเขือนะเพื่อนๆ แต่ สิ่งที่สำคัญนะคะพอมันเริ่มร้อนนะคะ อาการแบบนี้นะพอมันมาปุ๊บนะเพื่อนๆต้อง มาตกแต่งทันทีเลยนะคะ ตกแต่งทันที นะ นี่ เพื่อนๆนะ นี่ก็คือโรคของมะเขือ เพราะว่าถ้าเพื่อนๆไม่ทำนะคะมันก็จะเป็นเพี้ยนะเพี้ยมันก็จะมาเวลาถ้าเพื่อนๆเจอเนาะนี่พี่เสียก็มาตัดแต่งไปแล้วนะคะนี่ นะเพราะว่ามันเยอะนะมันเป็นเยอะนะ <coughs> พออากาศเริ่มร้อนนะมันก็จะประมาณนี้แหละนะ มะเขือ เพราะว่ามันเป็น โรคของเขานะ ไอ้โรคใบสีน้ำตาลเนี่ย เป็นเรื่องปกติมากนะเพื่อนนะสมัยก่อนนี่ เวลา พี่ศรีรัตน์เจอนี่ค่ะโอ้เป็นอะไรก็ไม่รู้นะฮะ มันเป็นเรื่องปกตินะคะเพื่อนๆนะ เพราะว่าอากาศมันเริ่มเปลี่ยนฤดูนะ ต้นไม้มันก็จะประมาณนี้แหละนะ นี่ นะคะก็ต้องมาตัดแต่งนะเพื่อนๆนะพอเริ่ม อย่าไปปล่อยไว้เยอะนะมะเขือเนี่ยเหมือนที่พี่ศรีรัตน์เคย คุยให้เพื่อนๆฟังหน่อยเนาะ เอาไปไว้เยอะไม่ได้นะคะมะเขือเนาะเราต้องตัดแต่งนะเพื่อนๆพอมาเจอแบบนี้ปุ๊บเนี่ยนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่จัดการกับเขานี่ เพี้ยมาลงแล้ว เสร็จเรียบร้อย นะ ต้นมันก็จะเสีย เนี่ย คือใบอย่าไปเลี้ยงไว้เยอะนะฮะ มะเขือเนี่ย เลี้ยงไว้เยอะเท่ากับเลี้ยงเพลี้ย ตัดแต่งไปเลยนะฮะ เดี๋ยวพี่เสือต้องมาตัดแต่งตะไคร้ด้วยนะคะนี่ ติดยอดออกใบเยอะแยะ ตัดไปเลยนะคะเพื่อนเนี่ย กิ่งอะไรพวกนี้นะคะ ก็ตัดแต่งไป นะ เพราะว่า <coughs> เขาจะได้แตกยอดออกใบมาใหม่ด้วยนะคะ และอีกอย่างหนึ่งเนาะ อีกอย่างหนึ่งก็คือ บางทีเพื่อนๆอาจจะเจอโรค ใบหงิกนะ ใบหงิกใบงออะไรพวกนี้นะฮะ ทีนี้เนี่ย พี่ศรีรัตน์จะให้ดูเนาะ นี่ อันนี้ก็คือต้นที่เขาเคยมีปัญหาเนาะ ถ้า เพื่อนๆนะเคยได้ดู ติดตามคลิปของพี่ศรีรัตน์มานะ ในเรื่องเนี่ยเขาจะมีปัญหาก็คือใบเขามัน หงิก นะ แล้วพี่ศรีรัตน์ก็เอา ปุ๋ยน้ำหมักพืชขมเนาะ ผสมกับพารา นะ ซึ่ง ใช้รดราดนะฮะ พริกนะ พริกนะคะ แล้วก็มะเขือ ซึ่งต้นนี้นะคะนี่ แก้ไขปัญหาได้เลยนะ เห็นไหม นี่ ยอดใบ นะ ออกมาดีเลยนะคะ เนี่ย เดี๋ยววันนี้พี่ศรีรัตน์ก็จะมา ลดราดเขาอีกนะคะ เนี่ย คือมันจะแก้ปัญหาได้จริงนะ เรื่องใบหงิกใบงอเนาะ ไม่ว่าจะเป็นพริกหรือมะเขือนะ เพื่อนๆใส่ได้หมดเนาะ นะ พี่ศรีรัตน์ก็เคย ทำคลิปไปแล้วนะคะสำหรับ การแก้ไขปัญหาเนาะ พวกใบหงิกใบงอ นะ พริกนะ แล้วก็มะเขือนะ พี่ศรีรัตน์ก็มาแก้ไขดู นะ ก็ได้ผลเนาะ อันนี้พี่ศรีรัตน์ก็จะมาใส่เพิ่มนะสำหรับวันนี้นะคะ มาใส่เพิ่ม นะ ก็มันได้ผลเนี่ย อย่างที่เพื่อนๆเห็นนี่แหละนะ ซึ่ง นะใครที่เคยติดตามคลิปพี่ศรีรัตน์ก็จะเห็นละ มะเขือต้นเนี้ย เพราะว่าใบเนี่ยหงิกไปหมดนะ ไม่แตกยอดเลย นะนึกว่าจะไม่รอดแล้ว นะนึกว่าจะได้ถอนทิ้งไปแล้วนะคะนี่ นะก็โอเคช่วยได้ นะ <coughs> ก็ตัดออกไปเลยเนาะมะเขือเนี่ยมันไม่เลี้ยงใบไม่ได้นะคะเพราะว่าเดี๋ยว มันจะเป็นเพลี้ย พอใบสีน้ำตาลมาอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ ตัดแต่งไปเลยนะคะ กิ่งอะไรพวกนี้เราก็ตัดได้นะคะตัดแต่งไป เดี๋ยวพี่เสือจะตัดแต่งกิ่งเขาด้วยนะคะนี้ ตัดแต่งไปเลยนะเพราะว่าเดี๋ยว เราใส่ปุ๋ยเดี๋ยวเขาก็แตกขึ้นมาใหม่ นะคะ โอ้ มันก็ ไอ้รกกับตะไคร้นี่ด้วยเนาะ นี่ นะเพื่อนๆ คือ เขาเรียกอะไรอ่ะเพื่อนๆนะ เหมือน เราเคลียร์นะคะเคลียร์ให้ดินน่ะ นะมันไม่ถูกปกคลุมด้วย ใบ นะคะ แดดมันก็จะได้ส่องไปถึงรากเขาด้วยนะ แต่ก็ต้องระวังเนาะ หน้าดินนะ มันแห้งนะเราก็หาพืช หาฟางหาอะไร ไปมงใบไม้เนาะกบโคนไว้หน่อย นะแต่ก็ไม่ได้ว่า กบจนกระทั่งมัน หายใจหายคอไม่ออกก็ไม่ได้เหมือนกันนะ โอ้ยเนาะ นี่แหละเนาะก็ เดี๋ยวพี่ศิระจะแต่งใบเขาก่อนนะเพื่อนนะ ทำคลิปก็ เวลาจับกล้องเนาะเพื่อนๆนะมันบางทีมันไม่ได้มองนะ ไม่ได้มองหน้ากล้องเรานะคะว่ามันจับไปตรงไหนเนาะ <laughs> โอ้ยเนาะ ส่องไปเรื่อยเปื่อย นะ เนี่ยก็ให้เพื่อนๆมาดูเนาะเนี่ยว่าผลลัพธ์มันออกมาแบบไหนเนาะ ที่เราเอามาใช้นะคะไอตัวน้ำหมักพืชขมเนาะกับพารานะแต่วันนี้เนี่ย นะคะ เห็นไหมนู่นกำลังติดลูกเต็มนะมะเขือนี่เห็นไหม เดี๋ยวเรามาแต่ง เก็บไปด้วยนะคะ เก็บไปกินด้วยแต่งต้นด้วยนะคะ นี่ เดี๋ยววันนี้พี่ศิระจะเอามาใช้อีกเหมือนเดิมเนาะพารา ปุ๋ยน้ำหมักพืชขมนะคะแล้วก็ วันนี้จะใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสีเขียว แล้วก็ฮอร์โมนไข่ นะคะนี่นะคะ ก็พาราเนาะนี่ พี่ศิรัตน์ละลายน้ำไว้แล้วเนาะ2 เม็ดนะ2 เม็ด น้ำเนี่ยมัน20 ลิตรนะเพื่อนนะ พี่ศิรัตน์ก็เลย ใส่พาราไป2 เม็ดเนาะ ละลายน้ำก่อนนะเพื่อนนะ ฮอร์โมนไข่ ใส่ลงไปเพื่อนๆนี่1 ฝา พี่ศิรัตน์ก็ ปกติไม่ค่อยใส่ถุงมือนะเพื่อนๆช่วงนี้เลยต้องมาใส่ถุงมือเนาะ เพราะว่า <laughs> แพ้แอลกอฮอล์เพื่อนๆเอ้ย อันนี้ เอาใส่ไปกะเอานะฮะเพื่อนนี่ อันนี้ น้ำหมักพืชขม แพ้แอลกอฮอล์ไอ้ที่ล้างมือนะเพื่อนๆนะ เราออกไปข้างนอกบ่อยและใช้บ่อยนะคะ แล้วก็ มือแห้งโอ้ยเลื่อนเลย ก็เลยต้องใส่ถุงมือ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสีเขียวนะเพื่อนๆเนี่ยใส่ลงไปเลยนะคะ ก็กะเอานะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสีเขียวเนาะพี่ศิรัตน์ก็ ทำคลิปแล้วนะคะเดี๋ยวจะแปะไว้ให้นะเพื่อนๆนะว่าทำแบบไหนเนาะ วิธีทำก็ง่ายๆ ใส่พืชผักนะดีมากนะจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสีเขียวเพื่อน เพราะว่ามันทำให้พืชแตก ยอดออกใบบำรุงรากดีเหมือนกัน รดราดไปเลย เดี๋ยวพี่ศิระจะใส่พืชผักเนาะ โซนนี้ไปด้วยเลยนะคะ ก็ ลองเอาไปใช้ดูนะคะไอ้พาราเนาะ ใช้กับพืชผักที่มัน ใบหงิกใบงอเพื่อนๆใช้ได้ อ่ะก็ ประมาณนี้แหละเนาะเพื่อนๆ ก็ลองเอาไปทำดูนะคะ นี่ นะอย่างที่เห็นนี่แหละเนาะที่พี่ศิรัตน์เคยทำมาเนาะ นี่ ใบพงใบพริกเนี่ยมันก็ยืดออกนะเพื่อนๆนะจากที่มันเคยหงิกเคยงอ นะแล้วก็เนี่ย ใส่ฮอร์โมนไข่ไป นะใส่ปุ๋ย นะมันก็ จะยืดยอดออกมาเอง นะใบหงิกใบงอเนาะ ก็หายไป นะคะนี่ ลองไปทำดู ไอ้ต้นมะเขือที่พี่ศิรัตน์เคยทำไว้นะมันก็ ดีขึ้นนะคะเนี่ยเห็นไหม ไอ้ต้นนี้มันแย่ๆนะพี่ศิรัตน์ก็ให้เพื่อนๆดูแหละนะคะ มันก็ ช่วยได้เยอะแยะ ก็เป็นการแก้ไขเนาะเพื่อนๆ เอา โอ้ ใจว่ะ ใบที่มันเป็นไอ้ที่สีน้ำตาลสีน้ำตาลนั้นเมื่อก็ตัดออกก่อนเนาะตัดออกก่อน นะคะ เพราะว่ามันก็เข้าร้อนแล้วนะคะเพลี้ยมันก็เริ่มจะมาอีกละเพื่อนๆนะคะ เพราะว่าถ้าใบมันเป็นอย่างนี้ถ้าเราปล่อยไว้นะคะเดี๋ยวเพลี้ยมาลง นะเก็บออกไปเลย นะคะ แล้วก็เอา อะไรล่ะ นี่แหละสูตรนี้แหละมาใส่ นะคะ เดี๋ยวมันก็หาย แล้วไอ้ใบที่มันเป็นหงิกๆงอๆเราตัดออกก็เก็บเอาไปทิ้งด้วยนะเพื่อนๆเก็บเอาไปทิ้งเลย อย่าไปถมโคนมันไว้นะไม่ได้นะ นี่ เพราะว่าบางทีมันอาจจะมีเพลี้ยอยู่ หลังใบมันอะนะคะ เดี๋ยวมันมดมันก็จะเอาขึ้นมา เกาะอีก นะนี่ ถ้ามันมีมดเราก็ปราบมดไปด้วย นะคะ ก็ประมาณนี้แหละเนาะเพื่อนๆ เหนื่อยซะแล้วนะคะเพราะว่าแดดมันออกแล้วนะคะ ก็เอาไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะคะบ๊ายบายค่ะ